อ่ะเดี๋ยววันนี้ จะพามาดูไซต์นะ หลังจากที่เราทำแบบเสร็จเนี่ยนะครับ เอ่อเราก็จะมาพาผู้รับเหมาเนี่ยเข้างานเพื่อจะเริ่มงานนะครับ ซึ่งเขาเราจะเรียกกันว่า kick off นะก็เหมือนกับว่าเป็นการเริ่มนับหนึ่งว่างานก่อสร้างเรามีทั้งหมด อ่าหกสิบวันนะครับ จะมี process อะไรบ้าง เราก็จะไล่ให้ผู้รับเหมาฟังนะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในไซต์ว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องดูนะครับ อ่ะ อันดับแรกเลยที่เราต้องรู้นะครับ พื้นที่หน้างานนะครับ เดิมเนี่ยมันเป็นร้านทำผมนะครับ เราก็จะปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงมาเป็นร้านอาหารนะครับ ที่เราเห็นเป็นเหมือนสังกะสีเนี่ยนะฮะมันคือ metal sheet นะครับเขาเอาไว้สำหรับ ป้องกันไซต์นะครับ เวลาตอนที่ระหว่างงานก่อสร้างเนี่ยนะครับ นะเพื่อป้องกันไม่ให้ มันดูรกๆไม่สวยงามนะครับ หรือบางทีอาจจะมี สิ่งของเนี่ยที่มันอาจจะเกิดการทำอันตรายให้กับรถแถวๆนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะปิดไว้ ซึ่งเราจะเรียกมันว่า hoarding นะครับนะ โดยมากบางทีแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะเอา เป็นป้ายเป็นป้ายผ้าใบมาติดไว้ด้วยว่าร้านเนี้ย coming soon กำลังจะตกแต่งเป็นเป็นร้านอะไรนะครับ แต่นี้ผู้รับเหมาเพิ่งเพิ่งเข้างานนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ นะเดี๋ยววันไหนถ้ามีแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในพื้นที่กัน ไหมเนี่ย เป็นสังกะสีนะครับ ป้องกันไม่ให้ เอ่อเกิด ช่างเขาทำอะไรหลุดมือออกมาไปโดนรถข้างหน้านี้นะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไลฟ์สอนนักศึกษาแป๊บ ได้ครับเอาเลยครับพี่ก๊อฟ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ
สวัสดีจ้า
คนนี้คนนี้ก่อน คนนี้คือ consult นะครับ consult หรือเราเรียกว่า ซี เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม ก็มีหน้าที่ควบคุมงานนะครับ นะก็เขาจะคอยแตกต่างจากผู้รับเหมานะครับ ผู้รับเหมาเนี่ยเขาจะเป็นช่างที่ดำเนินการก่อสร้างใช่ไหมแต่ว่า consult เนี่ยมีหน้าที่ควบคุมให้งานเป็นไปตามแผน นะครับแผนงานเราตั้งกำหนดไว้สมมุติว่าหกสิบวัน วันไหนต้องทำอะไรบ้างนะครับ ท่านที่เป็น consult ก็จะคอยดูแลให้หน้างานเนี่ยเป็นไปตามแผนงานมากที่สุดนะครับ นะเดี๋ยวสอนนักศึกษาหน่อย นะครับไม่มีอะไร <laughs> นะครับเขาก็จะมีประตูทางเข้านะมีประตูทางเข้า อ่ะเชิญเข้ามาได้เลย นะ อ่ะ อันนี้ หน้างานนะครับเรายังไม่ได้รื้อถอนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผู้รับเหมาเนี่ยเขาก็จะต้องรื้อ สิ่งที่เราไม่ใช้ออกนะครับหรือเวลาที่เราทำแบบเนี่ยเราจะเรียกว่าอ่า exiting หรืออ่า demolition plan นะครับก็จะเป็นแปลนรื้อถอนเราก็จะรื้อ พวกกระจกหรือพวกอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับร้านเราออกไปนะครับอ่ะเดินเข้ามาดูข้างใน
จากนี้ถึงตรงเนี้ยข้างบนใต้ท้องพื้นเนี่ยแต่ว่าเราหล่นลงมา
อันนี้ผู้รับเหมาเขาก็เริ่มรื้อเริ่มรื้อบางส่วนนะครับเริ่มรื้อบางส่วนอะไรที่เป็นกระเบื้องของเดิมนะครับผนังเก่าของเดิมเนี่ยเริ่มรื้อแล้วนะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างทั้งหมดเห็นไหมฮะ พวกงานพวกนี้ที่เป็นคานคานเหล็กนะครับหรือว่าเสาเอ็นเสาอะไรต่างๆพวกนี้เขาจะเริ่มรื้อถอนออกไปนะครับเดี๋ยวก็จะเหลือแต่สิ่งที่เราที่เราใช้กันนะครับ เห็นไหม หลังคานะครับเราก็จะดูนะครับว่าระดับฝ้าเนี่ยจริงๆเราดำได้แค่ไหนนะครับอย่างสมมติว่าตรงเนี้ยระดับฝ้าเนี่ยนะครับ เราก็จะอยู่ที่แนวแนวที่มันมีเส้นเส้นโครงของเดิมนะเพราะว่าไอ้ข้างบนเนี่ยนะครับเราต้องเก็บไว้สำหรับเป็นพวกงาน ติดตั้งแอร์นะครับหรือว่างานระบบอะไรต่างๆที่จะอยู่ด้านบนนะครับนะ อันนี้ของที่เขารื้อออกมาเขาก็กองไว้เดี๋ยวเตรียมที่จะ ขนไปทิ้งนะครับเนี่ยงานรื้อถอนเขาจะรื้อถอนของผนังของเก่าออกนะครับเพราะขนทิ้งก็เดี๋ยวจะเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ โอเคทีนี้วันแรกที่เรา kick off นะครับเราก็จะดูเขาเรียกว่าเป็นการตีผังการตีผังเนี่ยนะครับก็คือว่า เราจะตีตามแบบ layout plan นะครับมาดูตรงนี้ นะครับ อ่าสมมุติว่าเนี่ยเห็นไหมฮะมันก็จะมีระยะแบบเราเนี่ยเราก็จะมีแบบระยะบอกนะครับบอกระยะต่างๆนะครับว่ากว้างคูณยาวตรงไหนตรงไหนเท่าไหร่นะครับนะพอบอกระยะว่า เอ่อตรงนี้สองเมตรสองเมตรยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่างเขาก็จะตีตามหน้างานจริงนะครับตีตีเพื่อให้รู้สเกลว่าหน้างานจริงเนี่ยขนาดพื้นที่ใช้งานเพียงพอไหมนะครับโดยช่างเขาก็จะ ฉีดสเปรย์ไว้ที่พื้นเห็นไหมฮะ ที่พื้นเนี่ยเป็นแนวที่ช่างเขาฉีดสเปรย์จะมีระยะบอกนะครับว่า เอ่อเราก็จะรู้แล้วเวลาเรามาตรวจงานเนี่ยเราก็จะรู้ว่า แนวเคาน์เตอร์นะครับอยู่ตรงไหนสตาร์ทที่ตรงไหนนะครับเพียงพอกับหน้างานหรือเปล่าระยะประตูหรือระยะอุปกรณ์เครื่องอะไรต่างๆที่จะใส่เข้าไปเห็นไหมฮะก็จะมีเส้น ที่เขาตรวจแก้กันเรียบร้อยแล้ว ตรงผนังก็มีเห็นไหมฮะอันนั้นก็คือตีจากแนวรูปด้านรูปด้านก็จะตั้งเป็นแนวตีเป็นแนวแนวเป็นเส้นนะครับเพื่อจะให้รู้ว่าระยะผนังเนี่ยเท่าไหร่นะครับอันนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนที่เราเรียกว่าการตีผังนะครับนะถ้าเกิดอันไหนที่ตีหน้างานแล้วมาเจอกับการตีที่หน้าไซต์งานตีในแบบแล้วมันไม่ตรงกันหรือว่า ไม่สามารถใช้งานได้นะครับเราก็จะปรับกันตรงนี้นะครับนะเห็นไหมฮะช่างกำลังตีกำลังขีดอ่ะไปดูกันนิดนึง เห็นไหมฮะช่างเขาก็จะฉีดสเปรย์ฉีดสเปรย์เพื่อที่จะให้ดูตามผังว่า แนวตรงไหนที่เราจะวางพวกอุปกรณ์พวก sink หรือทางออกประตูนะครับนี่เขากำลังหาแนว sink อยู่นะครับเขาก็จะสเปรย์ฉีดเข้าไปนะครับบางที่ก็ใช้วิธีดีดเตานะครับแต่ว่าอันนี้เตาไม่น่าจะเอาอยู่เพราะว่าพื้นมันหยาบนะครับเราก็จะใช้วิธีฉีดไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือสภาพรอบๆนะครับสภาพรอบๆแล้วก็ส่วนไหนที่เจาะตรงไหนที่เป็นประตูเดิมนะครับถ้าไม่ใช้นะครับเดี๋ยวก็ช่างก็จะปิดปิดแนวผนังปิดแนวกระจกทั้งหมดไปนะครับอ่ะดูข้างหลัง นะอ่ะอันนี้ก็คือ ด้านหลังเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะต้องมีที่หนึ่งเอาไว้สำหรับกองของเวลาสั่งของมาแล้วก็จะมาลงของไว้ด้านหลังนะครับแล้วก็อันไหนที่ไม่ใช้งานเดี๋ยวก็จะขนทิ้งออกไปนะครับเนี่ยอันนี้คือสภาพด้านหลังที่เตรียมเตรียมจะทำงานอะไรที่รื้อก็รื้อออกไปอันไหนที่ใช้ก็เก็บไว้ใช้อย่างนี้ปูนเริ่มมาแล้วเห็นไหม ข้างหลังก็จะกองของพวกงานปูนงานอะไรที่งานหนักๆนะครับเพราะว่าถ้าเอาไปเกะกะไว้ในไซต์เนี่ยนะครับจะทำให้ไม่มีพื้นที่ทำงานนะครับ นะอ่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดในเรื่องของขั้นตอนที่เราเรียกว่าการ kick off นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปไล่แผนงานนะครับให้ผู้รับเหมาเขาเข้าใจว่า เราจะต้องเริ่มยังไงทำยังไงก่อนแล้วก็ แผนงานเราจะจบเมื่อไหร่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมพอหลังจากนี้เนี่ยเขาก็จะเตรียมไล่ขึ้นผนังนะครับขึ้นผนังตามแนวที่ที่เราตีผังไว้นะครับ นะ อ่ะ โอเคนะครับอันนี้คือทีมงานนะครับทีมงานที่ทำมีทั้งงานมีทั้งที่เป็นลูกค้าเราเป็น owner เจ้าของนะครับแล้วก็มี ผู้รับเหมาผู้รับเหมาก็มีหลายปาร์ตี้นะครับมีทั้งพวกงานที่เป็นงานก่อสร้างนะครับงานห้องครัวหรืองานอะไรต่างๆนะครับก็เนี่ยผู้รับเหมากำลังประสานงานกับทาง consult ก็กำลังบีบกันอยู่นะครับว่า แผนงานจะทำยังไงบ้างนะครับนะ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวถัดไปนะครับเราจะถ้าถ้าคราวหน้านะครับอีกสักราวๆสองอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่าผนังที่เขาขึ้นตามที่ เราได้ตีผังไว้นะครับออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงเหมือนแบบหรือเปล่าเราก็จะมาตรวจงานนะครับอ่ะโอเคครับขอบคุณครับ